นิดเดียวเอง
เอา บัดนี้สร้างม่านสิติดสติกเกอร์รถยนต์
ไลฟ์สดเหรอ
เบิ่งเอาพี่น้องบ่ บันทึกวิดีโอเลยบันทึกวิดีโอ
เอ้ยยังอีเศร้าเหมือนเนาะ
น้องแอดออกมาอยู่ข้างนอก
อยู่ในก็ติดไปนั่นเลย
เดี๋ยวน้องพวกจะเพิ่งใส่เด้อให้ไอ้เล็กก่อนเด้อ
ติดเองติดให้ร้านติด3,500ติดเอง700ครับ
ติดเอง790%บอกยังถือท่านแต่ไปจ้างให้อีกเท่นึงก็อาจจะเบิด4,000ก็ได้เพิ่นสิไปงู
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดเยอะเลย พอต้อง
ถ้าเราจะติด
บ่หาแนวมาสิทธิ์เว้ย
ถ้าเราจะติดเราต้องศึกษามาดีแล้ว
เอาบ่
มันยับดอก
เฮ็ดจังได๋สิเอานี่ไปห้อยมันบ่
สูงหมดวะเนี่ย
สูงสูง เอาน้ำแก้ได้กันสูงสูงลูกสูง
ไม่ได้เอาเนี่ย
เนี่ยหนูอยากให้คือไอ้น้ำไหมล่ะ
อีแม่เจ้ายื้อซื้อเยอะปากเขาบอกยังซีเรียสนิดตอนเนี้ยหายใจไม่ได้นี่สิแห้ง
ว่าสูง
จะดึงว่าเขาจะพาไปวันแฮวแม่จะพี่อยากมา
โอ้ นี่ได้ของมันดีตอนเนี้ย น้องพวกอย่าเพิ่งเฮียนอย่าเพิ่งเฮียนให้เขาไปแปะสัมภาษณ์กัน ให้ได้บัดนี้เอาหนึ่งนางหนึ่งนางอยู่เอา
กาวตาสร้างอยู่เนี่ย
อย่างนี้ขาดเลยวะ
ของข่อยเด้อกาวตาสร้างอยู่
นี่คือขาดอ่ะเนี่ย
ไปห้อยตัวอาเพิ่นนี่
ตอนฉีกนี่ ฉีกเลยขาดเลย
เจ้าของเป็นคนฉีกเองป่ะ
เบิ่งมาทันหลาย
ใครเนี่ยเยอะแต่เจ้าของฉีดเองแต่น้องเมียฉีดวันนึงมึงตายเขียวตัว
บอกกันแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ที่จริงลุงวานมันน่าสิติดบางนี้น้ำจิ้มแล้วค่อยลอกติดไปเทน้อยบ่ได้บ่ผมยืดบ่ ใครจังสีดีบ่ เห็นแล้วนะ โอ้เห็นแต่ของเราอีดีตอนเนี้ย
ห้อยนี่เอา
เดี๋ยวมันสิได้อย่าไปซุนอย่าไปซุนน้องน้ำอย่าไปซุน
แล้วเดี๋ยวมันตาม
โอ้ยผู้ใดไปจ้างคนติดเนี่ยพี่บ้าละบัดเนี่ย
บางคนเดียวเห็น
นี่ เอานั่นมาไปเอาไอ้ตัวขวดมาทำไม ได้อยู่ลูกได้อยู่ได้อยู่
เออ
มันเดี๋ยวน้องไอ้
นิดเดียวเอง
เขาดินทรายเต็มไม่ไหว
นักรบจะมีแบบแผลลูกเอ้ย
มีแต่คนให้กำลังใจได้ดิมึง โอ้
ว่าอย่างนี้เขาอยากบอกเขารอแต่หัวเราะอยู่ด้วยเนี่ย
แต่ห้อยนี่อันนี้คืออย่าง
อย่าปากอย่าปากเขาอย่างงานอยู่ เขาเรียกเป็นอันไป
เราใจสมาธิอยู่
เออ เอาอันนั้นมารีดอันนั้นมารีดที่ไทย
เดี๋ยวดิอาจจะเตรียมทำ
เว้ยบ่มีลูกกิ่งว่ามานำเว้ยเนาะ
มาครับมารีดอยู่นี่เดี๋ยว
เขาแนะนำให้เอาอันนี้ปิด
เราผ่าห้องก่อน
เอาผ้าห้อง
อืม
นี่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 เอาเอา
ขั้นถึงขั้นตอนอันนั้นเลยเด้อบัดนี้เด้อ
ขันตอนซีเรียส
อืม
มันก็คือติดเร็วแท้นะไอ้จิมเนาะ
โอ้อีกขางหนึ่งเลยสิบอก
โอ้เนียนของแกเด้อเนี่ย
โอ้
เขียงใส่เขียงเป่านี่สุดยอดไอ้จิมเซ็ต
นั่นเด็กเครื่องเป่า
เอามาเราบ่เอามาเราเอ้ย
ซื้อพ่อ ซื้อพ่อมาน่ะหูว่าหู
เอาเขียงเป่าตั้งแต่อยู่อันตั้งแต่ติดให้หนูผุนแม่นวะ
มาซื้อไหมซื้อไหม
ซื้อไหมวะ
อืม ซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ว้าแล้วติดอันนั้นเด้ไอ้ค่าบ่อนนั่นดากรถเล่าเนี่ยคันนั้นเห็นบ่ติดเองน่ะ
เนี่ย
นั่นละไปซื้อกันนั่นละ
กันแล้วเอาเขียงเป่าเต้าเป่าให้หนูมัน
เออ
อันเวลาวิธีหือได้สอนแต่วิธีติดได้สอนวิธีหือว่าล่ะ
บ่
บ่
ที่หนึ่งให้หนูไปนั่งเกียร์เองแล้ว
ฮะ
เออเป็นข้าพื้นที่
เบิดคำสิบอกเลยเนาะ โอ้เพิ่นสิเฮ็ดให้สร้างอันนั้นงึดกระดอกกระเดียติมแต่บัดนั้นเขายังว่าให้เขาเฮ็ดประมาณนำเด้อ
อยู่ไส
สร้างบ้านหลังนั้นล่ะ
ที่ไปติดไอ้ นั่งใด
หลังบางนึงเนี่ยมองเที่ยงบางอันพัฒนา
ไปเองล่ะ
อ๋อ
เออ
เป็นหยังเห็นใส่ท้องหลายบ่
เนียน
เดี๋ยวเขาจะเฮ็ดประมาณนำเด้อ
โอ้ยังงามเลยบัดนี้เอาทำนี่พอ
เบิ่งซ้ำนี่ล่ะบ่ที่เหลือสิ
เออ
น่ามีเม็ดหินใส่ดีป่ะ
น้องแบง
บ่ได้เห็นอย่างเดียว จำให้อย่างดี
แม่งคัก
เป็นเจ้าของพริกลงนึงนี่วะ เพราะอากาศเพราะอากาศ
แห้งได้ของเหนียว
เอาบัดนี้เขาต้องกรีดเอาบัดนี้น้องกิม
กินเนาะกินเนาะ
เขาก็เกี่ยวเลยเดียว
มันคนละโตมันเป็นสติกเกอร์คนละอัน
อ๋อ ลุงก็ว่าอยู่มัน
ใสต่างหาก
อ๋อมันก็ทำนี้ก็แล้วเลยจ้ะสนะ
เกี่ยวนะ
อันนี้ลุงก็เบิ่งที่ไหนมันเป็นสติกเกอร์ใสนะแผ่น
เอา แล้วดีได้จะปาดจังเลยไปไอ้คัตเตอร์
กรีดมันจ้ะลูก
ใช้ได้ปะ กินเลยปะ
จะกรีดแบ่งครึ่ง
เอาจะกรีดให้หยังก็ไม่ต้องเปิดประตูตัวเนาะ
เออ
คือเจาะหูหลังคาลง
มันจะสิ เออมันจะสิว่านี่
เจ้าหูราคาเด้กัน
ก็จะเปิดให้หยัง
ได้เบิ่งหนังบางคืนว่าลูก
เดี๋ยวก่อน
ไอ้ที่ <laughs> บอกนั่นสิหาแนวทุบกระจกอยู่นะ
ซื้
ผู้สาวศูนย์เน่นอยู่ตั้งแต่
อกุชชี่ปลอมให้แกเนาะกินกระสุน
เออ
ว่าแต่ว่าไหนให้หมอแตกแล้ว
นะ รอสนามมาหมาเนี่ยลงน้ำเลยเนาะ
ผู้สาวที่ฆาตกร
ลงเขาแห้งโพด แต่เบิ่งแล้วก็ป้าพาเบิ่งหนังใบเว้ยเขานอนพักเที่ยงกันเจ้าของนอนเบิ่งหนังกันเนาะบ่เปิดเสียงพร้อมบัดนี้ มันกึ๊บหนังใบเพิ่น โอ้ย
หายใจบ่ออกเก่ง
ก็บอกว่ากุชชี่บอกไหนบอกว่ากุชชี่$30อย่าง30 เหรียญบอกเพิ่นว่า เอามาเฮยหน้าว่ามันไม่มีไม่
โอ้เนี่ยได้ดีเด้อน้องกิม เดี๋ยวเอาน้องใส่ลงเฮ็ดอาคารพาณิชย์แล้วรับแต่งรถน้ำเฮา เอาแม่นรถแล้วนะน้องกิมเนาะ
เฮ็ดทุกอย่าง
นอนรถนอนทุกอย่างจ้า
ไปเฮ็ดผ้าม่านน้ำ
น้องแอนก็ตำส้มตำขาย
นกส่วนแล้ว
บ่
น้องแบงคิดลูกหัวคิดเฮ็ดหยัง
นกสิทอดไก่ว่าซั่น
น้องแบงตอนใบหีงัวหีควายจ้า
รับอันนี้บ่
เออ
ว่าแต่รถเกษตรกรกันในผ่านมาเอาว่าไว้นี่เด้อบ่
เริ่มแก้แล้วบ่ได้จิ้ม
ยัง
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อ้าวแล้วพวกมุ้ยจังซี่ล่ะเนี่ยต้องรีบมาอีกบ่
อันนี้มันเป็นทั้งนอกครับ
เฮ้ยข้างนอกอีกวะ
เขาดึงออกก็เป็น
เอา
แต่ไหน
หืมติดข้างเดียว
เฮ็ดเอาคือไม่มี
เพราะถ้าติดได้ลุงสิติดกันแล้วเลยซื้อมาติดกันแล้วเนี่ยให้น้องจิ้มติดให้
โทรศัพท์ไปเลยโทรศัพท์เลยวะ
โอ้งามของเราอยู่
โอ้ปานนี้เลยเว้ย
ออกบ่ได้
เออเออลืมแล้ว
ต้องกดไว้บ่เนี่ย
บ่ทันได้ออก
มันแห้งละบ้านะกิ้มน้องกิ้มเขาบอกได้
ของน้อง
ฮะ
เพิ่น
แอนของน้องเฟิร์นมามื้อเช้าน่ะบอกลงไปให้ใหญ่แน่ถามใหญ่แน่
คือบ่เอาใดเป่าให้มันติดกันดอก
นี่ตีทั้งอันนะ
มันต้องถ่ายมันแห้งอยู่บอกให้ยังไง
มาแล้วไผ
ต้องฐานแห้งมากน้องกิ้มก็สิลอกไม้ทันแล้วลูกใจเย็นๆไปติดทั้งหมดกันไปลุงว่า
แล้วมันแข็งเหมือนกัน
บ่แห้งดอก ติดทั้งผุนกัน ไปติดข้างผุนแล้วกันลูกอันนี้ไว้นี่ละ
แน่นอน
ไปเองเขาขายอยู่ว่า
มันก็ถึงสูตรเขาแล้ว
งั้นว่าเขาลอกเลยปะ
ลอกเนี้ย
รู้ไอ้ป้าล็อกรถอะบอก
ลอกแล้วลูกเฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยัง
เอาเสือน้องเฟิร์น